LadyBanna
ฮอร์โมนไข่สูตรเข้มข้น บำรุงดอก บำรุงผล ผลดก ดอกไม่ร่วง บำรุงข้าวรวงเยอะ น้ำหนักดี เมล็ดข้าวเต็มรวง ช่วยลดข้าวดีด ทำให้ต้นข้าวแข็งแรง เป็นวัสดุที่หาได้ง่ายๆ ประหยัด ใช้ได้นาน คุ้มค่า เห็นผลเร็ว วัสดุดังนี้ค่ะ น้ำตาลทรายแดง 3 ขีด ไข่ไก่ 10 ฟอง นมเปรี้ยว 2 ขวด ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้น้ำตาลทรายแดงที่เป็นแบบผงก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่มีไข่ไก่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ไข่เป็ดได้ค่ะ หรือว่าถ้าหากเพื่อนๆไม่มีนมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์และแลคโตบาซิลลัสนี่คะ เพื่อนๆก็สามารถใช้แป้งข้าวหมากได้ค่ะ แป้งข้าวหมากที่เรานำมาใช้นะคะ ก็คือ 1 ก้อนค่ะ วิธีทำก็ทำได้ง่ายๆค่ะ เราก็เตรียมภาชนะมานะคะ แล้วก็นำไข่ทั้งหมด 10 ฟองนี้นะคะ ตอกลงไปนะคะ ค่ะ ฮอร์โมนไข่สูตรเข้มข้นนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์ต่อพืชมากค่ะ ก็จะช่วยบำรุงดอก บำรุงผล ทำให้ดอกไม่ร่วงนะคะ ทำให้นาข้าวของเราลำต้นแข็งแรง รวงข้าวเยอะ น้ำหนักดีค่ะ เราก็สามารถใช้ได้ทั้งในนาข้าวนะคะ พืชสวน พืชไร่ ก็ใช้ได้หมดค่ะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในได้กับ พวกผลไม้นะคะ แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับก็ได้เช่นกันค่ะ ไข่ไก่ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือทั้งหมด 10 ฟองนะคะ ไข่ไก่นี้ก็มีประโยชน์ต่อพืชค่ะ ทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรง เขียวเร็ว งามเร็วค่ะ ฮอร์โมนไข่สูตรนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการบำรุงดิน ทำให้ดินร่วนซุยได้ด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้ดินสามารถอุ้มน้ำได้ดีค่ะ ใช้ได้ทั้งวิธีการฉีดพ่นนะคะ แล้วก็วิธีการราดรดลงดินค่ะ สูตรนี้เราก็จะหมักอยู่ทั้งหมด 7 วันด้วยกันค่ะ ถ้าจะให้ผลดีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถหมักได้ถึง 3 สัปดาห์ค่ะ ยิ่งหมักนานนะคะ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของฮอร์โมนไข่ดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ เพื่อนๆก็หมักประมาณ 21 วันนะคะ หรือว่า 3 สัปดาห์ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็ใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ 3 ขีดนะคะ อันนี้ก็จะ 3 ขีดพอดีค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวนี้จะใช้ยาคูลหรือว่านมเปรี้ยวชนิดอื่นก็ได้นะคะ นมเปรี้ยวนี้จะมีจุลินทรีย์ค่ะ มีจุลินทรีย์และโตบาซิลลัส อันนี้ก็จะช่วยทำให้ฮอร์โมนไข่ของเราเป็นเร็วค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ 2 ขวดค่ะ ฮอร์โมนไข่สูตรนี้ก็จะเป็นวัสดุที่หาได้ตามท้องตลาดนะคะ เราก็สามารถซื้อมาแล้วก็นำมาใช้ทำเป็นฮอร์โมนไข่ไว้สำหรับการใช้ในนาข้าวนะคะ หรือว่าจะใช้ในสำหรับพืชสวนไร่นาก็ได้ค่ะ ใช้ดีใช้ง่ายค่ะ แล้วก็ประหยัดคุ้มค่าด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราคนนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ให้ไข่ไก่ แล้วก็นมเปรี้ยวเข้ากันให้ดีค่ะ หรือว่าถ้าต้องการความเร็วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปั่นในเครื่องปั่นก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ทำแบบง่ายๆค่ะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะคืออยากจะบอกว่าฮอร์โมนไข่นะคะ ใช้ดีมากเลยค่ะ สำหรับพืชสวนไร่นาสวนผสมนะคะ เพื่อนๆก็ทำไว้ใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้ทั้งวิธีการฉีดพ่น การราดรดลงดิน ใช้ได้ดีทั้งพืชกินใบ กินผล กินหัวนะคะ ใช้ได้ดีทั้งหมดเลยค่ะ การคนนี้นะคะ ถ้าเรายิ่งคนให้น้ำตาลทรายละลาย ให้นมเปรี้ยวและไข่เข้ากันได้ดี ประสิทธิภาพของฮอร์โมนไข่นะคะ จะดีมากเลยค่ะ เมื่อเราคนเสร็จแล้วนะคะ ทุกอย่างละลายเข้ากันเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรานำฮอร์โมนไข่นี้ไปหมักนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ในการหมักก็จะเป็นขวดนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นกระปุกก็ได้นะคะ พี่แรมจะแนะนำว่าขวดที่เรานำมาหมักเนี่ย ฝาของขวดเพื่อนๆต้องเจาะรูนะคะ จะให้ดูนะคะ นี่ เพื่อนๆต้องเจาะรูแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่เจาะรูเวลาที่เรานำฮอร์โมนไข่ไปหมักในขวดนี้ค่ะ ไข่เขาจะมีแก๊สดันขึ้นมานะคะ เวลาที่เราเปิดนะคะ จะทำให้ฝาของขวดดันขึ้นมาอย่างแรงค่ะ ก็จะเป็นอันตรายต่อเพื่อนๆนะคะ แนะนำให้นำฝาขวดไปเจาะนะคะ จะใช้มีดในการเจาะหรือว่าตะปูก็ได้นะคะ แล้วให้นำสำลีมาอุดไว้แบบนี้ แล้วนำมาปิดไว้แบบนี้นะคะ จะทำให้ดูนะคะ เปลือกไข่ที่เหลือเราก็นำไปหมักกับดินได้ค่ะ ช่วยเพิ่มแคลเซียมให้กับดินค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำฮอร์โมนไข่มาหมักใส่ขวดไว้ค่ะ เราก็จะนำไข่นะคะที่เราทำเป็นฮอร์โมนไข่นี่ค่ะ มาบรรจุในขวดค่ะ เราก็จะใช้กรวยนะคะ ในการรองแล้วนำฮอร์โมนไข่ที่ได้นี่นะคะ บรรจุลงในขวดพลาสติกค่ะ เพื่อนๆจะใช้ขวดพลาสติกหรือว่าจะใช้เป็นกระปุกก็ได้นะคะ เทให้หมดเลยค่ะ แล้วให้เรานำฝามาปิดนะคะ ฝาที่เรานำมาปิดนะคะ เราก็จะมีสำลีนะคะ แล้วก็คลี่ๆออกนะคะ แล้วเราก็นำยัดลงไปใส่ฝาขวดแล้วก็ ปิดให้แน่นนะคะ ปิดให้แน่นแล้วเราก็เขย่าขวดอีกครั้งหนึ่งให้ฮอร์โมนไข่เข้ากันให้ได้ดีค่ะ หมักไว้ 7 วันถึงจะใช้ได้นะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ เราควรหมักไว้ 3 สัปดาห์หรือ 21 วันค่ะ ยิ่งหมักนานยิ่งดีค่ะ ถ้าหมักแล้วฮอร์โมนไข่ของเรามีอาการเหนียวหนืดนะคะ ให้เพื่อนๆเติมนมเปรี้ยวลงไปอีก1ขวดนะคะ หรือว่าถ้าเติมแล้วยังเหนียวหนืดเหมือนเดิมให้เพื่อนๆเติมน้ำมะพร้าวลงไปนะคะ 1 ลูกค่ะ แล้วคนหรือเขย่าให้เข้ากันค่ะ ในช่วงที่หมักนะคะ ให้หมั่นคนหรือเขย่าทุกๆ 3-4 วันค่ะ อย่าเติมน้ำเปล่านะคะ เพราะว่าน้ำเปล่าจะทำให้ฮอร์โมนไข่ของเราเสียนะคะ แล้วก็หมดคุณภาพ เราควรเก็บไว้ในที่ร่มค่ะ ให้พ้นแสงแดดค่ะ อัตราการใช้ฮอร์โมนไข่ 2-3 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ ฉีดพ่นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะคะ ถ้าเป็นนาข้าวให้ฉีดทุกๆ 7-10 วัน ตั้งแต่ข้าวอายุได้ 30 วันขึ้นไปค่ะ ถ้าข้าวออกรวงแล้วให้หยุดฉีดพ่นนะคะ 20 ลิตร ใช้ได้ 1 ไร่ค่ะ ถ้าเป็นผักผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ ให้ฉีดพ่นทุก 7 วันค่ะ หรือราดรดลงดินทุกๆ 3-4 วันค่ะ ถ้าใช้ไม่หมดให้เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ เก็บนานได้ถึง 6 เดือนค่ะ เมื่อเราทราบวิธีทำแล้วก็มาดูนาข้าวของพี่แรมค่ะ อันนี้นาข้าวที่เราใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ ข้าวกำลังงามค่ะ และนี่ก็คือแก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรแล้วก็ใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกค่ะ หลังจากออกดอกแล้วเราก็หยุดใช้ฮอร์โมนไข่ค่ะ ช่วงนี้ก็รอให้ผลโตค่ะ อันนี้ก็คือต้นงาขาวนะคะ ต้นงาขาวนี้ก็เริ่มกำลังจะออกดอกค่ะ ตอนนี้เราก็ใช้ฮอร์โมนไข่ในการฉีดพ่นอยู่ค่ะ นี่ก็คือต้นมะนาวนะคะ ต้นมะนาวของเราก็กำลังทอดยอดค่ะ กำลังใบเขียวค่ะ อันนี้ก็เพิ่งปลูกได้ยังไม่นานค่ะ อันนี้ก็ต้นทองอุไรค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกใกล้จะได้1ปีแล้วค่ะ กำลังเร่งให้ออกดอกค่ะ ต้นทองอุไรเนี่ยคะ เขาก็จะมีดอกสีเหลืองค่ะ อันนี้ก็คือต้นดอกบัวตองค่ะ พี่แรมก็ได้ตัดกิ่งออกนะคะ แล้วก็ให้ต้นบัวตองขึ้นมาใหม่ค่ะ เพราะว่าต้นบัวตองจะสูงถึง 5 เมตรนะคะ ตอนนี้ก็กำลังบำรุงจะให้ออกดอกค่ะ อันนี้ก็ต้นดอกพุดค่ะ ดอกพุดออกดอกทุกเช้าค่ะ อันนี้ก็ดอกบานไม่รู้โรยค่ะ ออกดอกสีแดงสวยเชียวค่ะ นี่ก็ดอกคุณนายตื่นสายค่ะ กำลังออกดอกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ